แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเช็คสิทธิ์อีกครั้งวันนี้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 16 จังหวัดนะคะ มาย้ำเงื่อนไขกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อัปเดตข้อมูลมาตรา 40 อีกครั้งวันนี้นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมรอรับเงินโอนจากประกันสังคมนะคะ มาตรา 40 ใน 16 จังหวัดที่สมัครก่อน 4 สิงหาคม และชำระเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม เช็คสิทธิ์รับเยียวยา 5,000 บาทจากประกันสังคมนะคะ ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะตอบปัญหาผู้ประกันตนมาตรา 40 กลุ่ม 16 จังหวัดที่สมัครก่อนวันที่ 4 สิงหาคม และชำระเงินสมทบ 4-24 สิงหาคม ให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะคะ โดยจะอัปเดตข้อมูลที่สมบูรณ์พร้อมให้ตรวจสิทธิ์ได้แน่นอน วันนี้อย่าลืมนะคะ 18 กันยายน 2564 เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้ทุกมาตราแล้วนะคะ อันนี้คืออัปเดตล่าสุดจากประกันสังคมแล้วนะคะสำหรับ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่สามารถตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา ก็จะมีนครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และสิงห์บุรีนะคะ วิธีเช็คสถานะง่ายๆ ตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาของผู้ประกันตนมาตรา 40 เข้าเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ คลิกไปที่ตรวจสอบสิทธิ์มาตรา 40 กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และใส่เลขตามที่กำหนด จากนั้นกดตรวจสอบสิทธิ์นะคะ กำหนดโอนเงินเยียวยาประกันตนมาตรา 40 นะคะ วันที่ 20-21 กันยายนนี้ โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่สมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4-24 สิงหาคม 22-23 กันยายน โอนเงินเยียวยามาตรา 40 รอบ 2 ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้ม มีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยา ไปต่อกันที่ 28 กันยายนนะคะ โอนเงินเยียวยามาตรา 40 ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 3 จังหวัด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา ที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รายใหม่ ช่วงวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม จำนวน 3.4 แสนคน รับเยียวยา 2 เดือนรวด รวม 10,000 บาท แล้วหากตรวจสอบนะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา แนะนำให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ระบบสนทนาออนไลน์ Facebook Inbox Live Chat สายด่วน 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th อัปเดตล่าสุดนะคะ เช็คสิทธิ์อีกครั้งวันนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 16 จังหวัดและ 13 จังหวัดนะคะ